ไหลมาอีกแล้ว พัดม่วง พัดม่วง อุ้ย บักไอซิบเขา มาอย่างเรียนติดเลยเนาะ ไว้เสื่อมเขาปั้น คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่แนะนำให้ทำตามเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เด้อจ้า กราบสวัสดีงามๆเด้อหมู่เพื่อนทุกคนมื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วอย่าพาเบื่อขี้หน้าเด้อ มื้อนี้มาเล่นเกมพี่แมวทองจ้าไปเริ่มกันเลยจ้ามีทุนห้าร้อย ไปจัดเบสห้า ก้าวไปด้วยเลขห้าเนาะอุ้ย มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ของแท้อีหลี เรื่อยๆจ้าเรื่อยๆ ลุ้นไปนำกันเนาะลุ้นไปนำกัน เอาไว้เสื่อมเจเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปคูณสองแล้ว ขอให้ปังๆเฮงๆเนาะ ดอกใหญ่ๆไหลมาไหลมา คิ้วไหลคิ้วไหล จัดต่อไปจัดต่อไป ขยับเขยื้อนเคลื่อนขึ้นไปเบส สิบเนาะ อ้าวไปจ้ะไปไปเบสสิบเบสสิบ แตกระยิบระยับอยู่ใส่เนาะเอิ้นเอากับบ่มาจ้า จวดจวด อุ้ยทรงเงียบแท้ทรงเงียบแท้เป็นจังใดเนาะเป็นจังใด พี่แมวอุ้ยมาแล้วไว้เสื่อมเจกับเคเข้ามาแล้วคูณสองไหลต่อไหลต่อคิวไหลมายาวๆ เรื่อยๆไว้เสื่อมพัดม่วงร่วงมาให้แล้ว ของแท้แน่นอนเด้อพัดม่วง จัดต่อจัดต่อ อืมดอกนี่แมวสามตัวคูณหกแล้วพร้อมบักไอเคเข้าไปเรื่อยๆต่อด้วยปลาดิบเข้าไปอีกรอบ ได้แล้วได้แล้วได้คำตอบแล้วพี่น้องอุ้ยซุปเปอร์เมกาเก้าร้อยจ้าเก้าร้อย บ่ได้แตกหน่อยจักกะดี มาอีกแล้วคูณหกเข้าไปอีกแล้ว เออคิวไหลแมวเป่ามาบออุ้ยเขาปั่นมาแทนจ้าหลายปั่นเติบหลายปั่นเติบก้อนโตมาแล้วก้อนใหญ่แท้ๆสามร้อยสี่สิบสองอืมสวยอยู่งามอยู่พอไปพอมาจ้าขยับขึ้นไปเบ็ดยี่ต่อเบ็ดยี่สิบต่อ จัดมาแล้วไว้เชื่อมเขาปั่นกับโคมแดงแถมพี่แมวมาให้คูณหกเข้าไปอย่างสวยงาม ปลาดิบก็มาให้ ก้อนโต อุ้ยเลขเบิ้ลพี่น้องสี่ร้อยสี่สี่สวยงามแท้ๆก้อนนี่ก็มาให้อีกแล้วคูณสองเข้าไป เอาโคมแดง ไหลมาอีกแล้วพัดม่วงพัดม่วง อุ้ย บักไอซิบเขามาอย่างเรียนติดเลยเนาะไว้เสื่อมเขาปั้นเข้าไป ก้อนโตมาแล้วก้อนโตมาแล้วเมกาเจ็ดร้อยสี่สิบ ไหลต่อไหลต่อใส่ต่ออุ้ยแมวยกคอกแมวยกคอกคูณสิบเข้าไปกับเคไหลมาสวยงามแท้แท้ ก้อนโตอีกแล้วหกร้อยรอบนี้หกร้อย แบบนี้ต้องขยับขึ้นไปเทื่อละหน่อยคอยไต่กระดึบกระดึบขึ้นไปเนาะจัดไปเบ็ดสามสิบอุ้ยสิบ่ให้ลองอุ้ยอุ้ยแนวใด แตกใหญ่แท้ๆแตกใหญ่แท้ๆ ของแท้แน่นอนเข้ามาอีกแล้วสิบไหลสิบไหล จวด ก้อนโต ก้อนโตก้อนนี้นั่น ได้หลายกว่าเก่าพี่น้องเจ็ดร้อยรอบนี้เจ็ดร้อย พอจ้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้พอส่ำนี้เนาะ